สวัสดีครับมื้อนี้พ่อน้องข้าวหอมสิพามาฝึกสมองนะครับ จากกระดานแผ่นแผ่นนี้นะครับ อุปกรณ์ก็สิมีไม้บรรทัดนะครับปากกาเมจิกปากกาแล้วก็ที่ขีดนะครับ แล้วก็ตลับเมตรนะครับ เราก็มาวัดกันเลยนะครับ ว่าเราอยากได้จักเซนจักเซนนะครับ ของพ่อน้องข้าวหอมจะอยู่ที่ สามสิบเก้า เซนนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ แล้วก็เอามาหารกันนะครับ เอามาหาร สามสิบเก้า หารด้วย แปด นะครับ มันจะอยู่ประมาณช่องละ สี่ เส้นนะครับ พอดีนะครับ พ่อน้องก็สิทำการมาร์กนะครับ มาร์กตามจุดนะครับ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดขีดนะครับ ขีดช่องละสี่เส้นนะครับ ขีดทั้งหมดเลยนะครับ ขีดให้เท่าๆกันนะครับ ขีดทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นพ่อน้องก็สิขีดไปยาวๆเลยนะครับ ขีดไปแบบนี้เลยนะครับ ขีดไปช่องสี่เส้น สี่เส้น สี่เส้น สี่เส้นนะครับ กว้างก็สี่เส้น ยาวก็สี่เส้นนะครับ เตรียมเบิ่งนะครับว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้พ่อน้องข้าวหอมคิดเองเพื่อฝึกสมองช่วงเวลาพักเบรกนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานเครียดๆมาก็อยากมาฝึกสมองแหน่ จักสิเครียดตื่มหรือว่าจักสิได้ความรู้นะครับ แต่ก็มีหมู่อ้ายอยู่นำกันนี่แหละครับ ที่คอยมาพักเบรกพักเที่ยงนำกัน แล้วก็หาแนวเล่นนะครับ นี่พ่อน้องก็สิขีดขีดไปขีดไปแล้วก็นับช่องไปเรื่อยนะครับ อันใดที่พ่อน้องข้าวหอมบ่เอา พ่อน้องข้าวหอมก็สิกากบาททิ่มนะครับ กากบาททิ่มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงด้วยปากกาเมจิกนะครับ ปากกาเฮ็ดให้เส้นมันคมใหญ่ขึ้นนะครับ ขีดทั้งหมดที่เราเอาปากกานำก่อนนะครับ แล้วบัดนี้เราก็มาล้างด้วยปากกาเมจิกให้มันเส้นทึบใหญ่นะครับ เราขีดไปเรื่อยๆนะครับ ขีดจนเสร็จเลยนะครับ ขีดไปแบบนี้ก็ขีดไป พ่อน้องข้าวหอมก็สิเร่งสปีดไปเรื่อยนะครับ ย่านคลิปมันยาวเกินนะครับ นี่ครับ ขีดน้อยๆบันไดที่ไม้บรรทัดบ่ฮอดก็สิขีดเติมจักหน่อยนะครับ แล้วก็สิเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งเลยนะครับว่าพ่อน้องข้าวหอมสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับ พ่อน้องข้าวหอมก็สิขีดเป็นแนวทะแยงนะครับ อันนี้พ่อน้องข้าวหอมเฮ็ดแล้วน่าสิรู้แล้ว นึกออกแล้วบ่ครับว่าพ่อน้องข้าวหอมสิเฮ็ดหยัง อันนี้พ่อน้องก็สิขีดเป็นแนวทะแยงนะครับ พ่อน้องก็สิขีดไปเรื่อยๆ ขีดจนเสร็จจนหมดกระดานหมดนะครับ พ่อน้องสิอ่าสปีดจักหน่อยนะครับ เพื่อให้คลิปมันเสร็จไวๆนะครับ เพราะว่าหมู่อ้ายเขาท่าเล่นนำอยู่นะครับ พ่อน้องก็ขีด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 ไปจั่งซี้เลยนะครับ ขีดไปให้จนเต็มช่องเลย ขีดแนวทะแยงอย่างเดียวนะครับ ขีดออกไปแล้ว หน้าตามันก็เป็นจั่งซี้นะครับ พอออกมาแล้ว อันนี้ก็พร้อมเล่นเลยนะครับ ติดตามชมด้วยกันนะครับ